ว่า เราเป็นห่วง เพื่อนของพวกเรา จะต้องตรวจ ATK ก่อน แล้วก็มาด้วยความปลอดภัยแล้วสบายใจ รักกันเหมือนพ่อไก่พูดแหละในไลน์ คำสั้นๆ พูดได้ดีนะครับ ก็ต้องอาจจะสื่อสารไป อาจจะเหมือนบอโจ้ว่าเอ้ยทำไม ยุ่มยิ้มนู่นนี่นั่น แต่ ความรักครับก็ห่วงใยครับ เราอยากจะเจอกันครับ ทั้งลูกน้อง ทั้งคนที่บ้าน ซึ่งเราไปอยู่กับคนชัย เราก็ได้มาอยู่แค่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แค่นั้นเองทำหน้าที่ดี เราบอก แม่บ้านว่า เพื่อนๆมาหลายจังหวัด มีแต่คนเก่งๆเก่งกว่าเขาอีก เก่งมากเลย คนเหล่านี้แต่รวมตัวกันยากมาก เขาจะไปรับโล่รับอะไรเขาไม่ไปนะเขาจะต้องเสียสละเพื่อเนี่ยอย่างทวีเนี่ยบอกให้เป็นประธานแล้ว อย่างบุรีรัมย์เนี่ยตั้งเขากันแล้ว อย่างเพื่อนๆตลอด แล้ววันนี้เขาตื่นเต้นมากครับ บ้านนี้ไม่เคยสะอาดแบบนี้นะ เดินดูได้เลย นะครับสะอาดสะอ้านมากเดินดูในท้ายสวนก็ได้ นะครับ นี่ก็คือความตั้งใจคนมาแค่ใจ ใจแค่ไม่เท่าไหร่ มันก็เกิดความรักความผูกพันแล้วเกิดความรู้สึกดีๆ แล้วเป็นความรู้สึกที่ ให้ความสำคัญกันและกัน เนี่ยวันนี้นะครับ พวกเราได้รับจากผม ซึ่ง เวทีนี้สนามนี้ที่เห็น โต๊ะที่มาตั้งนี่ครับ <coughs> โต๊ะเหล่านี้มันเกิดขึ้นนานแล้วหลายปีละ โต๊ะเหล่านี้ให้คนที่มานั่งดื่มนั่งกินนั่งสังสรรค์กัน นะครับ แต่วันนี้ เป็นวันที่ สำคัญที่สุดในชีวิตผมกับครอบครัวของผม เพราะว่าเพื่อน มาจากทุกที่ทุกทิศทุกทาง ซึ่งรวมกันยากมาก แมนบอสร้าง ปกติเราเนี่ยเจอกันแค่ไม่กี่คนนะครับใช่ไหมเอ วันนี้เอเนี่ยพูดน่ารักมาก ว่า พ่อเขต ขอบคุณมากเอ เราอยากเจอจริงๆเราบอกทวี เราบอกวันนั้นว่า ทวีทำยังไงก็ได้ ให้เราทำเราจะช่วย เราจะทำให้ได้ ก็คือพวกเราต้องรวมตัวกัน เพราะพวกเรามีแต่คนเก่งๆ เมื่อคนเก่งจะรวมตัวกันเนี่ยมันรวมตัวยาก เพราะมีอีโก้สูง มีอัตตาตัวเองสูงมาก มีภาระมีหน้าที่นู่นนี่นั่น เรายกตัวอย่างว่าเฮ้ย เราอยู่เขต งานเราไม่ได้หยุดเลยนะพรุ่งนี้งานเราก็เยอะนะแต่เราจะอยู่กับพวกเรา เห็นไหมครับ อย่างทุกคนเนี่ยต้องศึกษานิเทศอยู่ในสำนักงานเขตดิ่งสำนักงานเขต พี่น้องเราอยู่โรงเรียนบางครั้ง ก็อย่าบอกไม่ได้ว่าอาจจะไม่ว่างก็ได้ แต่พวกเรามารวมตัวกันวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ทวีก็หนุน ผลเรื่องเสียงมา นี่คือสุดยอดภรรยาก็สุดยอดนะครับ ทุกคนสุดยอดจริง ๆ วันนี้คนที่สุดยอดที่สุดอีกคนหนึ่งเนาะทุกคนสุดยอดแล้วนะ วันนี้คนสุดยอดอีกคนหนึ่งก็ขอหอมแก้มไปบ้างแล้วกัน
ต้องฟังเสียงด้วยต้องฟังเสียงด้วย
อ้าวจริงจริงจริง เขาอยู่เคียงคู่ชีวิตเราจริงๆเรายอมรับจริงๆรักเขามากเขาอยู่เคียงคู่ชีวิตตลอดไป แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ เพื่อนทวีที่ดูซิอยู่ๆมาผูกแขนให้เรา ทุกคนผูกแขนเราขอได้ส่งบุญ ขออาราธนาพระกุศลไตรทุกพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องเรามอบให้เราวันนี้นะครับ ขอจงบันดาลให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่อวยพรให้เราจงประสบความสำเร็จในชีวิต ครอบครัวประสบความสำเร็จในชีวิตคิดสิ่งใดสมปรารถนาสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงสมบูรณ์ขอให้อายุมั่นขวัญยืนตลอดไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
<laughs>
เชียงวันครับพอเกียรติ
อ๋อสวัสดีนะคะเอาวันนี้ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่าน นะมันเป็นการ รวมใจนะคะเนาะ ถ้าใจไม่ตรงกัน แล้วก็ไม่คิดถึงกันไม่อยากมาหากัน ก็ไม่มีวันนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้จริงๆแล้วตั้งเป้าว่าน่าจะมาเยอะกว่านี้ นะ ซึ่งบางคนอาจจะติดภารกิจนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านผอ.รู้สึกนอนไม่หลับมา2-3 วัน ตื่นเต้นตื่นเต้น นานๆจะได้รวม ไม่เคยเห็นว่าไปรวมรุ่นที่ไหนนะคะ มีงานนี้แหละที่แบบเต็มที่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
เอา
โอเค